วัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนจ้าพบพ้อกับแม่แม่ขออีกแล้วค่ะ
ครับพ่อใหญ่ยันคนโก้ครับมื้อนี้ พาพี่พาน้องนะครับมากินข้าวข้างในเฮือนมื้อนี้ลมอีกแล้วพี่น้อง
หนาว หนาวแห้งค่ะ
หนาวคักหนาวแน่
พักเด้อ
มื้อนี้ก็กิน
โอ้ย
ง่ายๆครับมื้อนี้ก็มีตำบักถั่ว
อืม
แล้วก็มีปูนาดองน้ำปลาพี่น้อง แล้วก็ปูทอด
ปูทอด
ปูขั่วนี่ก็มีขั่วกุ้ง ปลามัด
แม่นค่ะ
ปลามัด
ปลาน้อยปลาน้อย
กับทอดปลาทอดปลานิ่ลกับส้มผักเอ้าพี่น้องมื้อนี้
อืม อืม
กินง่ายๆเนี่ยแหละครับบ่มีหยังหลาย
มื้อนี้อุณหภูมิ วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่13องศาค่ะพี่น้อง
โอ้
หนาวแห้ง
มาเด้อมาเด้อครับกินข้าวนำกัน
ตำบักถั่ว อืม ทอดปลา ปลามัด
คิดอยากตำบักถั่วไหม ก็เลยให้แม่ใหญ่ตำให้กินเนี่ย
เนาะ
ไปตำใส่มะกอกมันไม่ยัง
อืม
มากมะกอกก็จะ
อืม มันหอมไปอ่ะ มะกอกผู้แห้งแซ่บ กับปูแซ่บ หนาวคักวันนี้หนาวใส่ปีใหม่บ่เนาะ อืม
หนาวให้คนมาเข้าดาว
อืม อืม
เอามือตรงเลยเด้อมันย่อยขาข่อย แซ่บบ่
ปลาแดดเดียว พ่อใหญ่ไปหามา
ปลานิลแดดเดียว ผัวมันเอาไว้มา โตพอดีกินเนาะ